ผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็มีข่าวเด่นประเด็นร้อนมาฝากกันนะครับก็แน่นอนแหละนะครับหลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีการโพสต์นะครับเรื่องราวของคู่ของรถถังออกมานะครับว่าจะเป็นการเจอของรถถังเนี่ยกับทางด้านจาคอบสมิธนะครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ด้วยนะครับในรูปแบบกติกามวยไทยของทางด้านรถถังเองนะครับซึ่งจะทำการแข่งขันในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสังเวียนสเตทฟาร์มอารีนาเมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียนะครับก็ไปไกลถึงอเมริกานะครับไฟนี้คิดว่ารถถังน่าจะได้ค่าตัว สิบ ล้านอีกไฟหนึ่งแหละนะครับเพราะว่าเป็นการป้องกันแชมป์ที่อเมริกานะครับแต่หลายๆคนนะครับกลับบอกว่าไฟนี้แหมคู่ชกประกาศมาแล้วไม่ว้าวเลยทำไมรถถังไม่เจอคนนู้นคนนี้คนไทยเก่งๆทำไมไม่เจอกันนู่นนี่นั่นนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นความเหมาะสมจากทางรายการที่เขาคัดสรรให้แล้วแหละนะครับเอาเป็นว่าไอ้ไฟก่อนเนี่ยที่รถถังเจอเดนิสปูลิสอ่ะผมก็มองว่าก็พอๆกันแหละนะครับผมมองว่าพอๆกันนะครับอาจจะไม่ได้ว้าวพอกันแต่อาจจะทำอาจจะเป็นอีกไฟหนึ่งที่เรียกให้เรียกให้รถถังเรียกความมั่นใจกลับมาก่อนหรือเปล่านะครับก่อนที่ไปเจอตัวแข็งๆหรือว่าไปปะทะทาเครุต่อไปช่วงต้นปีหน้านะครับก็ให้กำลังใจรถถังกันต่อไปนะครับเก้าพฤศจิกายนรอดูกันได้เลยนะครับรถถังที่อเมริกาอีกไฟหนึ่ง